กดจ้า
เราจะได้รู้ว่าถ้าลองแบบไม่มีตั๋วมันจะผ่านไหมถ้ามันไม่ผ่านเราก็ค่อยรอแบบ เริ่มเดือนแค่นั้น
อัจฉริย
อยู่จอไหมนะ หนีไปฟาร์มแล้วเปล่าวะ
ดิสก้า เขารู้ไหมอ่ะ
ผมว่าไม่อยู่จอแล้วไปฟาร์มกันแล้ว สิบเอ็ดคนไหวไหม
ไปอยู่แหละ ลองดูไม่เป็นไรหรอกไม่เสียหายหรอก
ได้มั้ง
ไม่ต้องเคลียร์ถ้า
มันช้า
ได้อยู่แหละ
ไหวก็ต้องเคลียร์ อ่ะ
ช้าหน่อยไม่เป็นไรหรอกถ้าเราไอเนี่ย
เดี๋ยวเขาลองอีกทีเดี๋ยวเขาลองอีกที
นี่มันเรทหนึ่งเองไม่ใช่หรอ
ไหน
อืมนี่เลทหนึ่ง
ปีไหนปีไหนปีไหน
มาแล้วหนึ่งคน
ใจกับตามมาที่
คิสก้าบอก don't have allow ที่มอ
เหลืออัตราเรีย
ก็ทะเลไม่อยู่จอแล้วคิดเนี่ย
ตามมา
ซาคราเมนติ
ราคาอยู่นะตะกี้กดอยู่
เป็นอะไรไม่ชอบกด
ไหวนะ
คลิกมี เดี๋ยวผมจัดตี้ใหม่ก่อน เอ่อแป๊บนะ
อืม
ถ้าพี่ไปลงตัวยกรถก็แค่สองตีนะ
เอาแล้วแล้วไม่กด
ลงกับ ไอ
กด
เนี่ยสมิตี้กับ บี โฟร์ ดี แคท ก็สองตีก็ไหวอยู่
ลองดูลองดู คนไม่เยอะอาจจะไม่วุ่นวายก็ได้ ตีหนึ่งไปทางตีสองไปทางหนึ่งง่ายเลยอย่างเงี้ย
อืม
ที่สองลงด้านไหน อยากกดคืนชีพไม่ใช่อยากกดหน่วยจู่โจม
นี่ไปด้วย
นั่นแหละมันก็อันนั้นนะ
ฉันถูกฉันถูกไหมวะเดี๋ยว ลาแม
เอาแล้วก็
กลาปิงบูเวลแบ็กเวล
ที่รู้จะตีกันตายไหมเนี่ย
แล้วกันเพนไม่ขึ้นไปข้างข้างบนน่ะ
มีคนไม่อ่านไง ก็บอกอยู่ พอไม่อยู่ในดิสมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละเป็นเรื่องปกติ
รู้จะตีกันตาย
มันมีห้าอัน
เขามีห้าอันคุณไปอีกทางหนึ่งก็ต้องกดสองรอบแทนที่มันจะไว แต่น้องมาทำงานอยู่ว่า แค่เล่นได้กับบุญแล้ว เล่นไงวะเหนื่อยมากเลย
เห็นบ่นในกิวว่า ว่า วันนี้มีเคสรถชนอะไรเงี้ย เหนื่อยมาก
ลืม
ครบปะขาดเสาไหนอะอ๋อข้างล่างยังไม่เสร็จ
แล้ว
เฮ้ยข้างล่างมีตั้งหกคนทำไมไม่เสร็จ
โอ้มอนอย่างถึกเลย
หกอะไรเหลือห้าคนแล้ว
โอ้ยและกันเพนกูตาย
เอ้า
<laughs> กัน
ไม่มีตี้อยู่
ตายได้ไง
เพชร
นี่
เขากดอะไรเกิด เพชรใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
ต้องแพ้
เพชร
มีคนยุบป่ะ
กดเพชรกดเพชรเขากดเพชร
ไม่มีมันเออตีตีอยู่นู่นหมดอะ
นี่
ตีเขาอยู่นู่นไง
เย็ดเย่ปากอ๋อ
เขาปาเพชรใส่
โคตรฮาเลย
อ้าวแป๊บไม่รู้เรื่องเหรอที่เขาพูดกันเนี่ยคือเขาพูดว่าทำไมกันเพนมาตรงนี้เพราะว่าตีอยู่นู่น
เออใช่ก็ผมบ่นอยู่ไงว่าทำไมจ้าไม่ขึ้นมาผมเห็นแล้วมันเหลือสี่คน อ๋อเออใช่มันทุบไม่ได้มันอยู่คนละตี้เหี้ย
เออ
ใช่
ใช่
นั่นน่ะสิ แต่พวกมาดุยดุยกับตี้นี้คนเดียวเลยไง
แต่ก็อยากจะทุบเขาได้นะมันไม่ได้ไง
ต้องเห็นใจไหมเนี่ยมาผิดทางเนี่ยฮะ
<chuckles> ไม่ดูตี้เลย ต้องคุยกับเอเลี่ยนไหมเนี่ย
เนี่ยเราวิ่งผิดทางอ่ะ
เนี่ยผัดกันรับดีๆคนน้อย
คนละเครื่องพอไหมเนี่ย มีเก้า
วิกกันเวลแตก
เก้า แปด
<laughs> โดนโดนล้อแล้ว มันพอใช่ไหมเครื่องเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผัดกัน รับเลเซอร์มันรับได้สองคนเป็นสองลูกอยู่
กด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 ผมไม่โดนเลเซอร์ผมกดเอง
สองคนเลย
พออยู่โอ้ยรู้สึกว่าจะเล่นง่ายกว่าคนเยอะด้วยนะ
โอ้ยสามลูกเกือบตายนี่
มันไม่สับสนไง
เออพี่หม่อมวิ่งกดผมวิ่งกดทุกคนวิ่งกดรู้หน้าที่ตัวเองหมดพี่หม่อมโดนเลเซอร์วันนี้อ่าทันอยู่ทันอยู่
แต่อันเนี้ยมันจะมีลูกบอลมาดิ
วิจะตายเหี้ยเอ้ยกู
เอ้ยเลเซอร์ใครวะเนี่ยเฉียวตูดนิดเดียว
กดไม่ได้อะโดนเลเซอร์อะ เป็นวะน่ะ
วิ
มาชนไม่ทัน
ไหนใครอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
สวิตสวิตสวิตริมมุมเลยลงมาลงมาลงมา ไปไหวทั้งบอลทั้งเลเซอร์
ทันพอดี
คู่นั้นแคนก่อนนะ จะได้หลบ
อีเหี้ยอะไรเนี่ย
นะ
ทำไมตรงนี้มันไม่มีใครกดได้เลยหรอ
เออเนี่ยรับเลเซอร์กัน
น่ากลัวมาก
บอลใหญ่ไง
เต็มเลยไม่มีใครกดเลย
ที่หายกูจะตายแล้วรับบอลให้เขาเนี่ย
<laughs>
เหี้ย โอ้ยไม่ต้องลุมขนาดนี้
ดีนะแต่แล้วคนก็
จบยังอ่ะจะตายแล้วเลเซอร์เยอะมากเลย
อายแล้วอ่ะ จะเสร็จไหมอ่ะ
ไม่กดไม่ได้กันเหรอ
ไอ้เหี้ยมันมันมันแบบมาอะไรเต็มมากเลย
เหลือเครื่องไหน
อ่ะรับให้เอารับให้หมดแล้ว
คืนชีพละกู
โอเคโอเคพี่ผมได้ละ
โอเค
ครบยัง
อีกเวฟหนึ่ง
โอ้
โอ้ย
โดนล็อกหัว
เวฟสามเวฟสาม
อีมุมนี้อาถรรพ์มาก
หนึ่ง
รับให้แล้วนะ เลือดจะหมดแล้ว
โอ้โหเยอะเกินเยอะเกินไอ้เหี้ยกูตายกูตาย
กูจะเป็นรับให้
อยู่ไหนกัน
เอ้ยพี่
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ลาก่อนพี่จะเสร็จแล้ว โอเคเสร็จแล้ว
อยู่
อุปสรรคหนึ่ง
หนึ่ง
ไหน
ร้อยแปดรายการ
หนึ่ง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 ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อ่า
ไอ้ลูกบอล
มีชุบดี
ไอ้เหี้ย
โอ้เมื่อกี้เสียดเจียวเลย <laughs> หอนยิงหมา
เล่งกูจัง
เพิ่มเลือด เพิ่มเลือดให้ลาแม่ก่อน
ลืมเอามอนเตมาครับนึง เอามาแล้ว
โอเคเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เหลือเครื่องไหนอ่ะ โอ้โห
โอเคมาละ
เออ
โอเค อย่าโด
อันนี้แหละอันนี้แหละแบบวัดใจ
ง่ายอ่ะบอสอ่ะถ้าดีดีดี
เย้เย้อย่าแตกนะ
ฮาเลยบอกเลยแต่ที่ฮาเลย
นี่
แต่คนแรกอะฮาอยู่นะ
อย่าพูดอย่างนั้นเพราะมันแตกได้นะ
แรงอยู่นะ
ยืนตี
แล้วใครกด
ทำเล่นไป
เพลิน
เสาไฟอ่ะพี่ไปกดไหม
บอสอะ
ให้พี่ไปกดมาพี่ damage น้อย
ได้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 
ไม่งั้นเดี๋ยวมืดเดี๋ยวกดเองกดเอง
ๆอุ้ยลูกบอลห้าพันร้อยเฮ้ย ทำไมลูกบอลเยอะวะรอบนี้
นี่ทำไมลูกบอลเต็มเลยอ่ะ
เฮ้ยเมื่อก่อนมันไม่มีนะ
เฮ้ย
ไม่เห็นเหรอมันมีมีลูกบอลมาจากไหนอะตอนแรกไม่เห็นมี
มันมีด้วยเหรอ
เออ
เออ
โอ
หรือว่าคน้น้อย
เลเซอร์เฮียเนี่ยโอ้เฮียจะตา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 ยเฮีย
โอ้
หัวกิ้วจะตายแล้ว
เฮีย บ้าจัด
อุ้ย
เดี๋ยวก่อนไอ้ร้อยหกเจ็ดอยู่ตรงไหนก่อน
แบ็คเวลแบ็คเวลนอนแล้ว
แบ็ควิลไปแล้วดินอนไปแล้วดิ
เอาไปเวลขึ้นมาก่อนเดี๋ยวไม่จบ
โอเคชุบละชุบละ
เมื่อกี้กดชุบแล้วมันไม่ถึง
พี่บอลแม่ผมกดได้ผมกดได้
ไม่ไม่ไม่ผมพี่พอกดไม่ถึงพี่ผมกดให้ละ
ว่ะ เออเมื่อกี้กดไม่ถึงเห็นแล้วเห็นใช่ปะ
มาหนึ่งนึงนึงผมจะถึงเสาละ กดกดกดลงไปละ
ตาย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 
อุ้ยเอ๊ะ ไม่ยากเท่าไหร่
อืม
เยเดอร์ผ่านใช่ไหม
ไม่ยาก
ไม่ยากเท่าไหร่ขึ้นมาได้
เดี๋ยวลองดูก่อน
ไม่เอาเท่าไหร่แค่กดเกินไปสองรอบเอง
ออกไปดูพาร์ทปุ๊บไม่ผ่านเอ้า
ขอบคุณมาก
โอ้ยผมมีรอบด้วยผมขอรับรางวัลแล้วกันนะ
ได้เลย
แย่งแย่งถึงจะไม่มีหรอก
เฮ้ย ทำอย่างนั้น มีคนเราได้ไม่กี่คนเหรอรอบนี้
เออทำไมคุณไม่เห็นผ่านเลย
กินนิ่มๆ
ไม่มี
เอาใบหรือเอาเจมดีเอาใบดีกว่า
ไหนดูซิมีกี่คนประมูลได้เนี่ย
ไหนนักดาบวะ
ติดการประมูลไม่มีเสียดาย
โลซอนแมนนี่ไง อุ้ยไม่มีใครเลยเหรอ
แย่ง แย่งดาบไป
ไม่มี
อุ้ย อุ้ย
ไม่มี
เดี๋ยว
เหงาจัง
เลย
กดตอน
เลยอ่ะอุ้ย
น่าเกลียด
กดตอนสามวิสุดท้าย
น่าเกลียด
เอ้ยโยกไปโยกมาเอ้ยเอ้ย
น่าเกลียด
เอ้ยเอ้ยเอ้ย โยกโชว์ด้วย
น่าเกลียด
มันน่าจะบั๊กแล้วกดไม่ได้เนาะ
อันนี้เขา
ไม่ไม่มีใครเลยเหรอ
อันนี้เขาหลอกหลอกเรามาลงนี่หว่า
กินนิ่ม
ใช่ปะ
ลุงงี้ลุงงี้เอาเอาเอาตัวนิดมาลงดีกว่า
ผ่านไหมอะ
ต้องดูอ่ะไม่รู้ว่ามันนับไหมนะ
อ่ะ
ถูกโจมตีเนาะเฮ้ย กูเนี่ยนะ
เฮ้ย hardest worker ว่ะ
โอ้ โห
most focus attack
อ๋อสรุปแล้วต้องรอต้นเดือนอ่ะไม่ไม่นับ
เศร้าจัง
ไม่นับให้หรอ
อืม
อีแป๊บก็ได้คนเดียวดิ
แต่ก็ผ่านคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย บ้านะ
อืมอืม
อืมอืมอืม
อืม
แป๊บ
เอ้า
แป๊บหลอก ทุกคนมาลงเหรอ
Clear without using rate revive นี่ไง โอ้ claim reward รออะไรอ่ะ
หลอกเรามาลง
เวลสามสิบละ
ก็นั่นแหละจำไว้ว่าต้นเดือนเราค่อยลงเรทหนึ่ง
นี่ไงไม่ได้
ต้องรอมีรอบ ต้องรอมีรอบคำซามิดา เดี๋ยวขอบคุณซีโร่ก่อน
เกลียดแป๊บ
ซีโร่
เกลียดหัวกิว เกลียดหัวกิวพูดดัง
<laughs>
ๆอืม
เดี๋ยวลองดูดิว่ากด
ตัวจิ๋วคาบเหรียญมาเลย
มันกดผ่านได้หรือยังไอ้ดันเกมเนี่ย เดี๋ยวลืมจะได้กดกดไปเลย ได้แล้ว กดได้แล้วฮะรางวัลเข้ากระเป๋าแล้ว จัดไปทุกคน โอ้ยเพิ่งสังเกตว่าทองกิวเหลือเจ็ดสิบเอ็ดล้านแล้วเดี๋ยวสักห้าสิบแล้วค่อยมาตกใจแล้วกัน <laughs> จากแปดสิบเอ็ดอะลงมาแล้ว ใช้ใช้ทุกวีก็เริ่มลดเหมือนกันนะ แสดงว่าหาได้กับใช้ไปไม่เท่ากันนะเนี่ย
เออเพิ่ง
หาได้น้อยกว่า
ใช้อะไรไป
ก็ใช้รีดันเกีย
มีการ อะไรวะตาลีกา
ใช้ใช้ไปเถอะ
เออใช้ไปเถอะมันมีอยู่เจ็ดสิบเอ็ดล้านไง
ใช้ใช้ไปเถอะอย่างงก
<laughs>
ไม่ใช่พี่เกมว่าจะปิดแล้ว
อุ้ย พูดเป็นเล่นนะจริงเหรอ
ว่าจะซื้อมอไซค์ขี่อยู่เลยนะจะปิดแล้วเหรอ
เออมันจะมีมอไซค์ปีหน้าไม่ใช่เหรอมันจะยังไงหรือไม่มีแล้ว
ว่าจะซื้อมอไซค์สักคันนะจะปิดแล้วเหรอ
มอไซค์ไหนพี่วิงไกเดอร์เหรอ
ไม่ใช่มอไซค์ขี่เห็นในกลุ่มอยู่
คอร์สไง ไอไอสัตว์ขี่อะเมาส์อะมันมีมอไซค์ด้วยนะ
อ๋อ
เอ้ยไม่มีใครประมูลของเลยหลังๆอะศูนย์หมดเลยอะ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิยังไม่ได้ไปจ้า
ผมอะ ผมมาประมูลอยู่ ขาดสกิลเล่มเดียวเองไม่เต็มสักที
ใจเย็นนะ
กดให้หมด กดให้หมดทุกอย่างที่เรายังไม่เต็ม
รีวอร์ด
อ๋อ อ๋อวันนี้ดันกิวไม่ได้สนใจ เพราะว่าตำราเต็มแล้ว
อ๋อไอไอตำราไออะไรนะไอ Earth กับไฟใช่ไหม
อืม
แต่ว่ามันมีตำราอันหลังนะตำราชื่ออะไรไม่รู้อะ
แต่ อืม
เอออันนั้นน่ะต้องกด
อันนั้นยังไม่เต็ม
ใช่ใช่อันนั้นแย่งกันเลยเพราะว่าผมก็ยังไม่เต็มเหมือนกัน
เออมันได้ใช้หรือเปล่า
ไม่รู้
ไม่ได้ใช้
เน้นเก็บสะสม
ทำสมุดเฉยๆเน้นมีไว้ก่อนอุ่นใจ
ใช่ มีไว้ก่อนเวลาใช้จะได้ไม่มีปัญหา
แต่ Reversal Chance ใช่ไหมมันเป็น
ใช่ reversal chance
passive ไม่ทำอะไรวะ
Reversal Charge มันคล้ายๆกับ คล้ายๆคืนชีพอะแล้วก็ได้ฟื้นฟู เอช พี คล้ายๆของ โหต้องห้าร้อยเนี่ย ไม่เอาก็ได้วะ
แพงอยู่แพงอยู่
เพราะว่ามันคล้ายๆของกิวเอยไม่ใช่มันคล้ายๆ skill ของ N อะ Resurrection อะ
กล่องเพียบเลยเว้ยเปิดก่อน
เฮ้ยมัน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 ฟื้นเองไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ธาตุไม้ ไม่ได้แต่ว่ามัน
แค่เวลาเราตเราตายเราเกิดมันก็จะเลือดเยอะ
เกิดแล้ว เอชพี
เลือดเกิดมันก็เต็มอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
มันขึ้น
ดันไหนที่เกิดมาเลือดเต็ม
ไม่นะบางทีไม่ บางทีไม่ เอ๊ะเอาอันนี้ดีไหมนะ เอาอันนี้ดีกว่า
ดันไหนว่าเกิดมาเลือดไม่เต็มวะ
สบายใจแล้วของเต็มกระเป๋า
แป๊บ แป๊บ
ครับผม
แป๊บอย่ามาสู้เรา ตำราเวทเราจะเอา
กดไปเลยจ้าเพราะว่าผมผมจะไม่ผมจะไม่ดูแล้วผมกดอะไรบ้างผมกดไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว
ตำราเวทเราจะเอาเราเหลืออันนึง
ขาดอีกสองคน
Wood Expert Wood Skill Expert ตายตังค์หมดว่ะ โอ๊ต
หลังเปิดเซิร์ฟวันพุธมันจะรีรอบอะไรไหมเนี่ย ลุ้น
รีรอบอะไรเหรอรีรอบหรือเปล่า
ถ้ารีก็ได้ฟรีถ้าไม่รีก็แล้วไป
มี quest ใหม่มาให้ลากค่าหัว
เออว่ะ
ซึ่งกดรับไปแล้ว
และตีบอกเรียบร้อยไปแล้วเนี่ยเกมมันชอบทำอย่างเงี้ย
โอ้ยยังไม่ได้กด
เฮ้ยไม่มีดิ
ดีใจจัง
รอก่อนก็ได้นะกะเพราเผื่อมันมันมีไงวันพุธอะ
มันไม่ได้มันไม่ได้รี episode
เมื่อกี้ลืม
เอองั้นงั้นลืมไปถึงวันพุธเลยแล้วค่อยกดหลังเปิดเซิร์ฟ แต่หลังวันพุธห้ามลืมนะ
ไม่ไม่เป็นไร
ไม่งั้นมันก็จะลืมไปยันวันอาทิตย์เลยทีนี้
เราตีบอสบ่อยอยู่
นี่มันเดินขนฟักทองอยู่นี่
เจ็ด ร้อยสิบเจ็ดกับร้อยยี่สิบห้า
แต่ให้มันครบครบห้าร้อยห้าสิบเลเวลแล้วจบจบไม่ต้อง
แปด แปด อีกแปดรอบ
แต่อีกทีถ้าเกิดพรุ่งนี้หกโมงเย็นมาเล่นได้ก็ครบพอดีนะ
พรุ่งนี้ต้องครบด้วยแหละเพราะมัน มันจะไอ้นี่แล้วไง วันพุธอะ แต่ก็ตั๋วไม่รู้ใช้ตั๋วเดิมป่ะอีก
ก็ยังอยู่นะไอไอปลาฟักทองยังอยู่ยาวนะ
อืมแต่ว่าซ่อนแอบอะแมปจะมาใหม่แต่ว่ายังไงไม่รู้
ทำไมอ่ะจะมีจะมีตกมาตกแต่งไอ้หน้ากากอันใหม่มาให้อ่ะ ใจดีเลยอ่ะ
อุ้ยนี่อะไรเนี่ย โถ น่ารักเชียว นาฬิกานาฬิกาเอ๊ะ ปีศาจจิ๋วนาฬิกา แต่สำหรับใส่รองเท้าเบลตี้ เพื่อ โอ้ยกลัวละ หาที่ปัดดีกว่า
เออมันมีคนรู้วิธีการทำให้มันเป็นสีม่วงทำยังไงบอกหน่อยดิ
หืม
นะพิงเวลรู้ไม่ใช่เหรอ
สีม่วงไอ้ดาวม่วงอ่ะเหรอ
เออ
ก็
ต้องทำต้องทำสิบสองข้างอ่ะดาวม่วงอ่ะถึงจะทำได้ไม่ใช่เหรอ เขาเรียกอะไรสลักอะระบบใหม่อ่ะภาษาไทยเรียกอะไรอ่ะภาษาอังกฤษเรียกอะไรไม่รู้ตอนนี้
นะ
แต่อย่างผมอ่ะถ้าทำไอ้ คาไปอาวุธใช่ไหมถ้าเอาผมจะทำมิวกี้ก่อนอ่ะได้อันอื่นผมจะขายก่อนแล้วก็ไป ไปตรงหน้า มันขายแล้วมันจะได้ขวดไอ้เนี่ยขวดฟ้า
เชี่ยเฟลยี่สิบห้าครั้งเลยเหรอ
จะไปหน้าหน้าที่
เกมหมาจัด
แลกเหรียญตราข้ามขีดจำกัดอ่ะมันสามารถ ซื้อขวดมาสุ่มได้แล้วเราก็ขาย เพิ่มให้มันได้สี่สี่อันสีฟ้าเลือกอันที่เราต้องการได้
โอ้โห เวอร์บานเลยกู
ก็คือต้องทำทั้งสองฝั่งใช่ไหม
ใช่
ต้องทำด้านขวาเต็มก่อนอ่ะ
ซ้ายด้วยปะต้องเต็มทั้งคู่ปะ
ใช่ใช่ใช่เต็มทั้งคู่แต่ว่าถ้าสมมติ ทำอ่ะเลือกทำ อันใดอันหนึ่งก่อนก็ได้อย่างมิวกี้สมมติอย่างผมทำมิวกี้อย่างเงี้ยผมก็จะแบบ คราฟได้หนึ่งก็จะไปขายย่อยเพราะมันจะเปลี่ยนมาแลก แลกมาไอ้นี่ได้อะเลือกแลกขวดได้อะ มันจะทำเร็วขึ้นด้านซ้ายอ่ะ
อ้าวเหรอ
ใช่แต่ต้องด้านขวาเต็มนะ
เอาขวดไปย่อย
ใช่ย่อยปุ๊บมันจะได้ขวด ขวดอ่ามาสุ่มในหน้าแลกเหรียญตายเห็นไหม
อ๋อเอาเหรอเนี่ยตายละ
อ่า อืมอืม
เหมือนเคยเปิดเปิดผ่านแต่ไม่เคยอ่านละเอียดเอาเหรอความรู้ใหม่ งั้นก็แค่เอาขวด
ไม่รู้ทำไม่
แล้วก็แล้วก็
ไปย่อย
เป็น
แล้วก็ไอไอที่เราอัพด้านขวาถ้าสมมติเราเต็มแล้วใช่ไหม แล้วเราจะทำอันเนี้ยยาวอ่ะเราก็เอาไออันที่มันใช้ craft กับ ไอด้านขวาใช้แลกได้เป็นสุ่มแล้วเราถ้ามันสุ่มอันที่เราไม่ต้องการเราก็ขายมาย่อยให้มันเป็นขวดฟ้าเพื่อแลกอันที่เลือกได้
โอ้โหหลายต่อเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ใช่มันจะเร็วกว่าไงถ้าเราทำแต่มันทำทั้งหมดก็ได้มันก็ได้ stat แต่ถ้าทำแบบแบบนี้มันจะเร็วหน่อย
โฟกัสเป็นชิ้นๆไปอืมเข้าใจเข้าใจ
ใช่ใช่ทำทีละอันไปเลย เพราะว่าเราเรา craft มันสุ่มอยู่แล้วไงบางอันเราก็ยังไม่อยากทำ
อ่าฮะ
อืม อืม